ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอ่อที่คิดฮอดคิดถึง นะครับผม บ่าวมนต์คนเว้ายากหรือว่ามนต์เมืองเกินนะครับ ก็เนื่องด้วย เอ่อมื้อเช้านี้นะครับเกิดปัญหา ซิมการ์ด เอ่อโทรศัพท์มือถือของผมบ่สามารถที่จะใช้งานได้โทรเข้าโทรออกบ่ได้นะครับ อ่าสาเหตุก็เกิดจากว่าซิมการ์ดเบิดอายุ ผมก็หาวิธีแก้ไข โดยการเอาเอ่อ อ่าไปลงไปลงยืนยันซิมการ์ดใหม่นะครับอ่าอยู่ที่ อ่า บริษัท เอ เอส นะครับก็คืออยู่ช็อป เอ เอส นั่นแหละ นะครับเขาก็ให้ลงใหม่ ให้ลงซิมใหม่นะให้ลงเบอร์ใหม่แต่ว่าซิม เอาซิมใหม่นะครับแต่เป็นเบอร์เก่านะครับ ก็สามารถ ที่กลับมาใช้งานเอ่อของมือถือนี้ได้ แต่ว่า รายชื่อ รายชื่อที่เราเมมเบอร์ไว้นะครับมันก็สิหายไป นะครับ แต่ว่าเบอร์ก็ยังคือเก่าแต่ว่าเราก็ต้องมาบันทึกรายชื่อใหม่นะครับ นี่ก็คือ คือเรื่องราวที่ผมบ่สามารถที่ใช้โทรศัพท์ในการ เอ่อโทรหาผู้อื่นผู้ผู้นั้นผู้นี้ได้นะครับก็ต้องแก้ไขด้วยการไปเปิด ซิมใหม่เบอร์เก่านะครับถึงจะสามารถที่จะโทรเข้าโทรออกได้ส่งข้อความอิหยังได้ นะครับ นะครับฝากไว้นะครับกันของพ่อแม่พี่น้องเป็นแบบนี้ก็ ผมก็ฝากไว้คือกันนะครับให้ไป ลง เอ่อ ยืนยันตัวตนนะครับเอาบัตรประชาชนไป นะครับพร้อมซิม นะครับโดยบ่เสียเงินจักบาทนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ